ต้องมาที่ตรงนี้เลยนะครับ
โดยครูบอยครับอาจารย์บอยครับจะเป็นคน ติดต่อ กาไซโก้ครับ
มาแล้วครับผู้กระสุนก็จะเดินทางมาถึงบริเวณงานแห่งนี้
ใน
จะมาลงตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเปิด
นักวิ่งท่านใดที่จะฝากของนะครับมีจุด
ตรงนี้นะคะเจ็ดแปด ทำไมเวลาค่ะตลอดเวลา
มี พี่พี่แจ๊คเรียกเราจากรักษาได้ไหนนะพี่พี่แจ๊คครับพี่ครับครอบครัวของเล่นมาครับ
งานในไม่ขอบคุณนะครับที่ดู runner นะครับ pacer ครับครูพลอย ขอศึกษาลัยในปีนี้ นะครับ สีประจำการสูตรศึกษาลัยของเรา
นะครับตั้งแต่เวลาตีห้าจนถึงสองโมงเช้านะ
ชิงถ้วยของพระท่านวรวุฒิศิลปอาชาในการโรงเรียนนะครับ เตรียมเตรียม ท่านเตรียมความพร้อมในครั้งนี้ ครับ ถังเงินถังทองอีกหนึ่งหมื่นบาท
พ่อปลานะคะห้าร้อยจานค่ะ
นะครับ ท่านดังๆนะครับว่ายังนะครับท่านประธาน ลายนะครับเรามีปีกนะครับสปีของไทย
ปีนี้มาตรฐาน
ไทย เรามีชิปนะครับบริษัทชิป
บริษัท Eastern Energy Plus จำกัดนะคะ
ไม่อันไหน
รูปถ่าย
กี่ภาพก็ได้
ใช่
งานนะครับ กรณสูตรวิทยาธรนะครับ สองพันยี่สิบสาม กับชิงถ้วยของประธานในพิธี
ทักทายนะคะกับคณะผู้จัดงานนะคะรวมถึงนักวิ่งทุกท่านนะคะ
ของเราก็เชิญด้านหน้าเวทีนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับ
เชิญด้านในได้เลยนะคะกำลัง warm up อยู่นะ
Pacer pacer ด้านนี้ครับพี่บอย หน้ากาแฟประตูนี้ครับประตูนี้ครับ
ก็ง่วง กล้องมากล้องมาครับผม กล้องมา
นักวิ่งที่มาใหม่นะครับตอนนี้เริ่มประกุ
เราอุ่นร่างกายอยู่นะครับเวลานี้ อ้าวกำลังอบอุ่นร่างกายครับเชิญครับท่านที่มาแล้วเดินไปครับ
พลอยเสื้อไซส์ L ชุดปล่อยตัว นักวิ่งที่เพิ่งมาใหม่นะครับเดินตรงเข้ามาเลยนะครับเข้าไปด้านในนะครับแล้วนี่เข้าไปเลยครับ
เชิญด้านในนะครับเชิญด้านในนะครับเช่นเดินกำลังเดินทางมาถึงนะครับ
เชิญเข้าไปด้านในเลยครับผม
เชิญนะครับด้านในนะครับ
พี่ เดินตรงเข้าไปด้านในเลยครับ
ขอต้อนรับนะครับทุกท่านครับเดินด้านในนะครับเหลือเวลาอีกไม่ ด้านในเลยนะครับที่ที่เดินทางมาถึงนะครับ ต้อนรับท่านนะครับ
สิบกิโลเมตรปล่อยตีห้าสี่สิบห้าครับ
ขอต้อนรับจิตนะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ท่าน
ทางสี่ครับอยู่ขวามือครับ ถ้าจะเข้าห้องน้ำเข้าไปได้ครับมีห้องน้ำนะครับหรือจะเป็นรถสุขาของอบจครับจะอยู่บริเวณ
วันท่านหนึ่งครับ
ตอนนี้บริเวณด้านหน้าเราปิดกันเร็วลงนิดหนึ่งนะครับเราจะทำการวิ่งสวนทางนะครับโดยวิ่ง
ด้านหน้าเดี๋ยวเราจะ
เป็นไงไม่รู้แต่ข้างในมันมากครับ
ข้างในก็สนุกเลยครับ
ข้างในเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการแล้วก็
เปิดนะครับขอบคุณท่าน ครับครับเดินครับข้างในครับตรงไปเลยครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้ให้ท่านดรอยู่ข้างหน้านิดนึงครับให้ท่านจะมองอ่าเนี่ย
สภาครับเชิญทีมงานครูและทีมสตาฟครับถ่ายรูปร่วมถ่ายกล้องวิดีโอได้ครับ มีโดรนอยู่ตรงไหนยังไม่รู้ครับบน
ไม่รู้ครับอาจารย์นะครับเงินรางวัลนะครับโอออน
เดินเข้าไปข้างในแล้วนะครับเดินเข้าไปข้างในก่อนนะครับ
ขอความร่วมมือนะครับมาด้านหน้าได้เลยครับหลังจากอบอุ่นร่างกาย
กันครับ แต่บัตรประชาชนอยู่ขอนแก่นนะครับ
ขอบคุณจักรยานจากไหนนะ
จากทีมสุพรรณบุรีเราเองครับจากทีมผู้ใหญ่อ้วนครับ
นะครับของจักรยานก็มามาเป็นผู้บนร่างกายได้เสร็จสิ้นแล้วครับขอเรียนเชิญนะครับ
เจครับ
เราเหลือเวลาประมาณอีกเจ็ดนาทีนะครับเราจะเริ่มพิธี
กิโลเมตรครับมา standby ตัวเองครับอย่างที่มีเซ็นเซอร์อยู่บนกลางถนนนะครับเซ็นเซอร์อยู่กลางถนนนะครับต้องวิ่งผ่านนะครับ อ่ายี่สิบแปดกิโลนะครับไม่ต้องแถมให้ผมนะครับ ไม่ต้องแถมครับ
เอาจุดกลับตัวเลยยาวไปนิดเดียวนะครับ
กรรณสูตรศึกษาไทยนะคะมินิมาราธอน สองพันยี่สิบสาม นะคะขอต้อนรับนะคะนักวิ่งทุก
การจัดการ งานวิ่งมินิมาราธอน ดำเนินการจัด งาน
พรหมฟ้าที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คุณท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติหนึ่งเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพส่งเสริมสนับสนุนประชาชนให้มีการการรักษาสิ่งแวดล้อมและสี่ผู้มีเกี่ยวข้องทุกคนได้รู้จักแหล่งท่องเจ็ดสิบคน
นะครับและ คณะกรรมการทำกิจกรรมดีๆให้กับโรงเรียนมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนับพันชีวิตขอบคุณครับ
ค่ะนะคะขอบคุณ
นะครับคุณดามสุพรรณนะครับเหรียญจตุ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเรียน
ดับสี่เขาเรียนเชิญบริษัทอีสเทิร์น
ค่ะและที่ขาดไม่ได้ในวันนี้นะคะของเรานะคะ
ถ่ายรูปครับ ยิ้มหวานครับอยู่ที่
ผู้ทรงคุณวุฒิ
นาทีสี่สิบหก
จะมีรอบสองรอบนะครับ เรียน ปล่อยตัวสิบกิโลไปแล้วนะครับวิ่ง ขอเรียนเชิญนักกีฬานักวิ่งครับห้ากิโลไฟแรงครับเรียนเชิญที่จะปล่อยตัวครับ
อ๋อมีแถมมีแถม เดี๋ยวนะครับนับเลยนะครับ ถ้าสิบกิโลไม่มีแล้วห้ากิโลเชิญเลยครับ ระยะทางห้ากิโลเมตรก็ห้ากิโลเมตรเต็มพอดีแล้วก็วิ่งทีมชาติหญิงก็มาเหมือนกัน
จำนวนมากครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง หลังจากปล่อยห้ากิโลแล้วเราก็จะมีปล่อยชุด วี ไอ พี นะครับ ที่ทรงเกียรตินะครับ ทีมงานประชาสัมพันธ์มาปล่อยตัวเลย
วันนี้พวกเราชาวกระสุนลูกๆกระสุนมาให้กำลังใจนักวิ่งทุกท่านเลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือ
นักวิ่งปีนี้เยอะมากครับพี่ซี
มากมายครับแบ่งเป็นหลายช่วงมา
มาแล้วครับนักวิ่ง
เอ๊ะเอ๊ะโอ้น่ารัก
สุดยอด สวยงามครับสวยงาม
สวยงามครับนักเรียนญี่ปุ่นอันนี้มา โอ้ยมาแล้วโอ้กล้ามแน่โอ้โหแฟนซีปีนี้สุดยอดจริงๆยอดครับผม โอ้นี่แล้วแล้วอันนี้อะไรดู